สวัสดีครับเอาพูดก่อน <laughs> เด็กอ้วน สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูรถดำนะครับผมมาดูรถดำตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ
ไม่พึ่ง
ห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> นี่ครับผมวิ่งมาถึงห้วยผึ้งแล้วพอดีมี FC ทางช่องเราบอกว่าอยากจะขายรถดั้มคันหนึ่ง อยากจะขายรถดั้มคันหนึ่งนะครับแต่ว่า ไม่มีเอกสารผมแล้วอุ้ยพี่ถ้ารถไม่มีเอกสารมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมันเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีเอกสารเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาเลย วันนี้ผมก็มาถึงแล้ว วิ่งมากลางบรรยากาศดีแท้
มาตาม GPS ยังไม่เห็นรถเลย
มาตาม GPS นะครับไม่รู้ว่ารถจะอยู่ตรงไหน
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาครับ GPS บอก น่าจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เนาะ เนี่ยครับน่าจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
ข้างคลองข้างคลอง
ขางข้องนี่ละวะ
ซ้ายอยู่นี่
ซ้ายยินดีเดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อนน่าจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ รถคันนี้ ถือว่าสวยเลยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะเหมือนในรูปที่พี่ชายเขาส่งให้ไหม ฟืบเลี้ยวซ้ายฮะ
ใช่หรอมันใช่หรอทำไมแคบจังเลย
เอาเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา แล้วไปเลี้ยวขวาไหนวะ
นู่นทางเข้าหมู่บ้าน
เลี้ยวเอาอีก200 เมตรเลี้ยวขวาโอเคครับ มันก็ ยังว่าเนาะทางก็จะแคบๆหน่อย <laughs>
กว่าจะได้
แม่
กว่าจะได้
เลี้ยวขวา
ค้าเนี่ย
กว่าจะได้ของดีให้ลูกค้าเราต้อง เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้
น้องจะมาซื้ออะไรนะ
นี่ไง
ไปชี้ตัวตามตัวใหญ่
อะไรนะรถอะไรนะลูก
ตัวตามตัวใหญ่
มันรถดำคันใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่ <laughs> เลี้ยวขวาแล้วครับ ก็วันนี้ผมออกมาข้างนอกให้ช่างทอน อยู่ร้านกับช่างบังนะครับอยู่ร้านแทน โอ้
อีก 450 เมตร ปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ
450 เมตรไปทางอยู่ทางขวามือรถอยู่ตรงไหนนะ
ตรงรถคันสีดำ
รถอยู่ตรงไหนหนอเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ
น้องดูช่วยแม่หน่อยนะ
คอนเทนต์นี้อาจจะ ไกลหน่อยอ๋อมีไก่ยักษ์ด้วย450 เมตรอยู่ทางขวานะครับ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
เจอแล้
รถดำใช่ไหม
วเจอรถดำแล้
ใช่ไหม
ว
ใช่เจอตัวตามอีกกันเลย
เห็นหรือยังน้องเจอหรือยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วเดี๋ยวถอยรถก่อนเนาะโอเคครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมนี่เจอแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
ขับได้ไหม
เดี๋ยว ฮะ
มันขับได้ไหม
มันขับได้ไหมใช่ไหมน้องถามพ่อใช่ไหม
ขับไม่ได้
ครับมันจอดอยู่น้องตอนนี้
ก็ไม่ได้หรอ
ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูรถกัน
ลงไปดูกัน
อะไรนะน้องลงไหม
มังครับ
ลงครับจะน้องลงไปดูอะไร
ดูบอกพ่อก่อนบอกพ่อในกล้องก่อน
บอกพ่อก่อนน้องลงไปดูอะไรครับ
ดูรถตั้มนูสีเขียว
โอ้รถดำสีเขียวโอเคไปดูรถกันครับผม เราไปดูรถกันครับ
เดี๋ยวแม่ใส่รองเท้าให้ก่อน
ครับสวัสดีครับเอาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเพิ่งเดินไป
มานี่ก่อน
นี่ครับ เดี๋ยวสวัสดีพี่เขาจะเป็นทางการก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมนี่ครับ FC ทางช่องเรานะครับวันนี้พอดีผมอยู่บ้าน แล้วพี่ชายเขาส่งรถให้ดูก็เดี๋ยวผมพาทุกท่านดูรถก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
มัน
<laughs> จริงๆแต่ช่างแต่ <laughs> อ้าวเด็กอ้วนดูก่อนครับเด็กอ้วนดูรถก่อนเดี๋ยวผมพาดูรถเนาะ ว่าอะไรจะเป็นยังไง
<laughs>
<laughs> ไปแล้วเจอเพื่อนแล้วครับทีนี้เจอเพื่อนแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะครับช่วงล่างน่า อ๋อโอเคชัดซีถือว่าโอเคนะ ฟึบ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะครับ เครื่อง EH 700ฮะเครื่อง EH 700แบบที่พี่เขาบอกเนาะ โอเค เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยสตาร์ทฟังเสียงว่าอะไรมันจะเป็นยังไงนะฮะ ฟึบ รถก็ถือว่าโอเคนะสภาพโอเคนะยืนพื้นโอเคเลย ชัดซีถือว่าโอเคทั้งสองฝั่งนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย อ๋อพี่เขาจะไปเมืองนอกครับจะไปอิสราเอลนะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ โอเคลงรถครับ KL นะฮะ พื้นภายในเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ปึ๊บ พื้นถือว่า เด่นเลย เดี๋ยวดูประตูก่อน ประตูฝั่งนี้หักครับ เปิดไม่ได้ ไอ้เปิดประตูยิ่งหัวมึงนะเด็กอ้วนถอยก่อนครับน้องไปหาแม่ก่อนเลย
มาเล่นกับพี่เขาหน่อยมา
นี่กับพี่เข้าไป
พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนแม่
เดี๋ยวดำหัวให้มึงนะครับ
ไอหัวมันยกยากเลยพี่
โอ้ยกยากแต่ยกได้อยืนบ่แต่ว่ายกยากจังหน่อยเอาบ่ไปหยัง
ยกได้ครับ
สตาร์ทเครื่องตอนนี้ได้บ่
ได้ครับ
เอาลองดิเดี๋ยว ให้เขาประกอบแบตเตอรี่สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกแล้วขึ้นดั้มให้มึงได้บ่
ได้ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันเนาะเดี๋ยวให้เขาประกอบแบตเตอรี่เสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ ติดได้แล้ว เดี๋ยวให้น้องไม่ว่าพี่หรอกเอาเป็นน้องแล้วกัน <laughs> ผมดูแล้วน่าจะอ่อนกว่าผม ถอยแล้วครับ เดี๋ยวไปให้ช่างทอนเช็คระบบเครื่องครับ ถอยแล้ว เก่งอยู่นะคันนี้ เก่งอยู่นะครับเนี่ย ครับ บืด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  มาแล้วครับถอยแล้ว โอ้แรงครับดูเฟืองท้ายดิ ออกหมุนเลยอ่ะ โอ้ดูครับ แต่เขายิงดัมให้ดูครับ อ๋อดัมเก่งด้วยนะเนี่ย ดัมถูกรุ่นด้วยครับเป็นกระบอกเล็กนะครับ ระบบซีลระบบอะไรไม่รั่วนะฮะพื้นดัมสวยครับตัวนี้ ชัดซีดัม ลองลงมานิดนึงเราหยุดกึกเนี่ย ลงมา หยุด โอเคครับถ้าดัมแบบนี้รู้เรื่องครับขึ้นค้างได้ด้วย ยิงสุดเลย ยิงสุดแล้วนะฮะ โอเค เฟืองท้ายเป็น F ของฮีโน่นะครับ เป็น F ฮีโน่ตัวถูกรุ่นด้วย แล้วก็ชัดซีถือว่าสวยในระดับหนึ่ง เครื่องก็ตามสภาพครับไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะฮะเรื่องเครื่อง อาจจะทำ แหวนทำอะไรนิดหน่อยก็น่าจะหายครับ แล้วก็แต่ที่สำคัญครับคันนี้ราคาไม่แพงนะฮะ ราคาไม่แพงแน่นอนครับอยู่กับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงผมคุยรายละเอียดกับน้องเขาก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผม โอเคครับคันนี้มาถึงร้านแล้วทีแรกผม คุยราคาไม่จบนะวันที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมคุยราคาก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าได้หรือไม่ได้ ตอนนั้นพอผมคุยราคาปุ๊บ มันติดหลายคนอ่ะคนนึงขายคนนึงไม่ขายผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวขายแล้วค่อยโทรหาผมเดี๋ยวผมให้รถสไลด์มาใส่ <laughs> ก็คือสรุปแล้วก็น้องชายเขาก็ขายให้เนาะ คันนี้นะเดี๋ยวผมขอเช็ครายละเอียดเรื่องเครื่องเรื่องอะไรก่อนแล้วผมจะเปิดราคาให้ว่าจะเหมาะสมอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่างบัง ดูรายละเอียดนะ เครื่อง EH 700ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวดูเครื่องว่าจะขนาดไหนก็คือตามที่ผมดูเครื่องมันไม่เท่าไหร่อ่ะผมขอให้ช่างทอนเช็คก่อนแล้วผมจะเปิดราคาในคลิปต่อไปนะฮะหรือว่ามี FC เราที่ต้องการแบบเครื่องสภาพแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวไปทำเอาแบบนี้ขอแค่วิ่งได้ขับได้แบบนี้ ก็ได้ครับโทรมาคุยกับผมครับราคาไม่แพงครับแสนกว่าบาทเหมือนเดิม อยู่ที่แสนเท่าไหร่แล้วเราค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแต่บอกก่อนนะว่าคันนี้ไม่มีเอกสารไม่มีชุดโอนนะไม่มีทะเบียนพูดง่ายๆ เพราะว่าตามที่น้องชายเขาบอกเนาะบอกว่า พ่อเขาไปซื้อมามันก็ไม่มีเอกสารเขามาใช้อยู่หลายปีอ่ะก็ไม่มีเอกสารมาแบบเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าไม่มีเอกสารแบบนี้ผมก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรไม่มีก็คือไม่มี แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมมาเปิดราคาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เสร็จสับหรือว่าใคร จะชอบแบบนี้โทรมาคุยเดี๋ยวเอาราคาพิเศษให้ก็บอกไปแล้วว่า แสนกว่าบาท มันจะอยู่แสนเท่าไหร่ก็คุยกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค อาจจะอยู่ในลักษณะ ท้ายคลิปแล้ว ยังไม่ท้ายคลิปดีกว่าเดี๋ยวพาเดินดูฝั่งนู้น <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างบางเข็นนี่ไป ฝนก็ตกครับนี่ครับพอมาถึงร้านชุดหน้ากระจังเนี่ยแล้วเราเข้าไปเก็บไปแต่งตกแต่งใส่นิดหน่อยก็สวยแล้วครับ รถขับได้ใช้งานได้แล้วก็ช่วงย่างไอ้ช่วง <laughs> ล่างเป็น F แบบเนี้ยมันคันนี้ผมพูดตรงๆนะเพียบพร้อม ช่วงล่างใหญ่เครื่องใหญ่ ใช้ไปเถอะครับชุดกระบะดำก็สวยด้วย ใช้ไปครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอกสารนะ ใช้ไปจนลืมอ่ะพูดตรงๆเดี๋ยวดูครับดูนะครับสภาพเครื่องดูสภาพกระบะอีกครั้งหนึ่งครับ ดูครับภายในกระบะแล้วดูกระบะครับ เสื้อเพลา F Hino นะฮะนี่ครับ เป็น F Hino ครับ นี่ครับ ดูนะฮะ ก็คือ น้องชายเขาก็เป็น FC ทางช่องแหละเขาก็แบ่งให้พูดคือผมไปซื้อรถเนี่ยผมจะบอกตรงๆนะ ว่าผมไปซื้อไปในลักษณะนี้ผมต้องไปทำอย่างนี้แล้วผมจะต้องมาขายลักษณะประมาณนี้ คือเขาก็เข้าใจอ่ะคนที่เขาขายอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ไปบอกว่า ผมซื้อมาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมาขายแพงๆไม่ใช่ครับนั่นไม่ใช่ผมซื้อ ไม่สูงครับแล้วผมก็มาขายไม่สูงกำไรนิดๆหน่อยๆแบ่งปันกันไปใช้ฮะสำหรับผมจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ผมบอกทุกท่านเสมอว่ามิตรภาพคือการแบ่งปันไม่ใช่อยู่ที่กำไรหรือขาดทุนนะครับแต่ว่าโดยมากแล้วผมก็ไม่ค่อยขาดทุนหรอกผมก็ขายอยู่ตัวมั่งกำไรนิดหน่อยมั่ง เหลือๆแบ่งๆกันไปครับอ่ะ FC ทางช่องเราใครสนใจแบบนี้สนใจลักษณะนี้โทรหาผมนะ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ผมนะตัว B กับตัว T 8513 ย้ำอีกครั้งนะครับ BT 8513 ผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์วุฒิชัยของถูก โอเค ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่มาซื้อ รถกับผมนะครับ ยังไงก็ ขอบพระคุณทุกท่านเหมือนเดิมขอบพระคุณครับ